สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้มีเมนูทานเล่นกันนะคะตำข้าวโพดนั่นเองค่ะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะว่าเราต้องใส่อะไรมั่ง ก็จะมีข้าวโพดต้มนะคะ มีแครอทซอยค่ะ มีถั่วลิสงนะคะ มะนาวค่ะ พริก กระเทียม ถั่วฝักยาวค่ะ มะเขือเทศ น้ำตาลปี๊บ น้ำปลา หน้าตาจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ใส่พริกกับกระเทียมมันลงไปค่ะ ทีนี้ก็ทำพริกกับกระเทียมให้แหลกนะคะ พอพริกกับกระเทียมเราแหลกประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ถั่วฝักยาวลงไปค่ะ ตำนิดนึงนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยมะนาวของเราค่ะ ใส่ทั้งเปลือกเลยก็ได้นะคะ หอมดีค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ ก็แครอทนะคะ น้ำปลาแล้วก็น้ำตาลปี๊บค่ะ ทีนี้ก็ตำทุกอย่างเข้ากันนะคะ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว เราก็จะใส่ข้าวโพดเราลงไปค่ะ ทีนี้ก็ตำอีกรอบนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จนะคะ ง่ายๆค่ะสำหรับตำข้าวโพดของเรา เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานแล้วไปชิมกันเลยค่ะ
โอเคนะครับชิมมาอืม เห็นแต่ข้าวโพดอะตำส้มใช่ไหมเนี่ยหรือว่าตำข้าวโพด
ตำข้าวโพด
<laughs> อ่ะอืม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 อร่อย เหมือนตำไทยนะครับแต่ข้าวโพดมันหวานถ้าได้กุ้งลวกสักหน่อยนะโหแจ่มไปเลยมาอืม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 กินเล่นก็ได้นะครับกินกับข้าวก็เข้ากันดีหรือจะกินกับเครื่องดื่มก็เข้ากันดีเหมือนกันนะครับ <laughs> อืมเดี๋ยวเก็บไว้กินกับข้าวดีกว่าอีกสักคำอร่อยมะเขือเทศด้วยดีกว่าผมชอบมะเขือเทศนะครับเป็นผู้ชายที่แปลกอืมอืมอืม <laughs> อร่อยก็โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บไว้กินกับข้าวนะครับอยากให้หยงหยีทำเมนูอะไรนะครับคอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับเย้ฮ่า